สุดยอดนะรถเปิดประทุนนะครับ
ด้วยพี่เผือกและปิดท้ายด้วยดีเจอาร์ตกังนำและดีเจพี่โป้งนะคะ
รถเปิดประทุนเอาละครับแล้วนี่แก๊งน้องๆสาวๆนะฮะ
แบบนี้ถ้าคุณเป็น
โอ้โหความสนุกสนานเห็นแค่นี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ที่บ้านต้องมาแล้วพี่ ออน
ไหนที่ไหนที่ละคร เปาวลี
นะครับผมเอาละน้อง
ขับรถนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเปาวลีพัวพิมลสวัสดีครับมาเลยสวัสดีพี่โบสวัสดีครับ
สวัสดีพี่
เปาวลีพัวพิมลทักทายชาว จี เอ็ม วันหน่อยแล้วเปาวลี
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสมหวังนะคะวันนี้วันเดอร์แลนด์สนุกมาก
พูดถึงวันนี้หน่อยที่เราได้มาขบวนพาเหรดกันดูนี่ทุกคนเนี่ยยิ่งใหญ่มากเปาวลีพูดถึงความรู้สึกของเราหน่อยตอนนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนฮะ
ๆคือยิ่งใหญ่มากๆเพิ่งเพิ่งจะมีแบบว่ามหกรรมแบบนี้ครั้งแรกใช่ไหมรู้สึกว่ามันสนุกมากๆค่ะมันหยดหมดตึกจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากนะครับเปาวลีนะครับสายฟ้าสมหวังด้วยอยู่ นะครับพี่ไม้ครับพี่ไม้ครับพูดถึงความพิเศษกับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแบบนี้หน่อย
ตอนสมัยเด็กผมเดินพาเหรดนะครับก็แค่แบบใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ตีกลองแต๊ก แต๊กแต๊กแต๊กตึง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 แค่แต่ตอนนี้ขบวนพาเหรดเป็นแบบไม่รู้แต่ว่าผมว่าดูแล้วมันอลังการมโหฬารสำหรับผมด้วย
ครับพี่ไม้พี่ลมพรผมครับพี่โบเจอกันครับพี่ นะครับหลังนอกจากขบวนนี้นะฮะ
ของเราน้องเตชิมาเป็น นี่ครับโอ้โห
เด็กๆนักเรียน
ผู้ชมครับตอนนี้ผมจับตัวสองซูเปอร์สตาร์ได้อีกครับก็คืออ๊อฟ ศุภณัฐและก็น้องเปาวลีครับสวัสดีครับ อันดับแรกในตอนนี้ผู้ชมทั่วประเทศจากทีวีวันกำลังดูเราอยู่
ครับ
อีกสามวันงานของเรายังมีฝากชักชวนนะครับ
ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับผมแล้วก็วันนี้คนเยอะมากนะครับยังไงเรียนเชิญมาเที่ยวกันเยอะๆเลยกับ จี เอ็ม เอ็ม Wonderland นะครับที่ฮอไหนครับ
ฮหนึ่งกับสองนะคะ Challenger Hall นะคะรับรองว่าสนุกมันหยดหมดตึกแน่นอนค่ะ
เออมากันครบเลยครับผมแล้วก็
แล้ว แล้วสำหรับคนที่อยู่ในงานแล้วจะได้ดูการแสดงคุณวันไหนยังไงบอกคิวหน่อย
วันนี้ครับผมเราตัดริบบิ้นกันครับผมแล้วก็พร้อมกับการเปิดตัวลูกทุ่งแบบอลังการมากๆวันนี้ครับช่วงค่ำๆมาเจอกันนะครับ
แล้วเปาวลีล่ะครับ
วันนี้เลยค่ะวันนี้ก็พร้อมพี่ออฟค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ายแกรมมี่โกลด์นี่มายกเลยค่ะ
เพราะนั้นคุณผู้ชมที่กำลังเดินทางมานะฮะคุณยังไม่พลาดสองคอนเสิร์ตของสองคนนี้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวหากันต่อไปหากันต่อไป
ถูกต้องมาแล้วนะครับผมเอาล่ะ ใช่ คุณต่าย อรทัยนะครับ นะฮะมากันเยอะเลยทีเดียวพี่ไม้นะครับน้องเอิร์นเดอะสตาร์นี่
และระหว่างที่คนกำลังมั่วๆกันอยู่ผมจับคุณแบงค์แคสมาได้แบงค์ฮะทักทายคุณผู้ชม จี วี วันทั่วประเทศฮะ
สวัสดีผู้ชมทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่สนุกมาก เหมือนงานมอเตอร์โชว์แกรมมี่มอเตอร์โชว์
เหลืออีกสามวันอยากให้คนทางบ้านรู้เลยกันว่ามันสนุกแค่ไหนอยากให้ชักชวนมา
ก็บัตรเท่าไหร่นะสามร้อย ถูกมากนะครับ ก็รีบมากันเพราะว่า คิดว่าอีกสิบปีก็ไม่รู้จะจัดอีกหรือเปล่านะครับ มาพรุ่งนี้ก็มาได้วันอาทิตย์ก็มาได้ นะครับมาเจอกันครับ
ขอบคุณแมนแคสนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ต้องไปขยับถอยหลังให้พี่นิดนึงนะฮะเพราะว่าอะไรนะจะบินมาเพิ่มเนี่ยมันเก็บภาพไม่หมดครับ เอาล่ะนะฮะตรงนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่ๆด้วย
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนที่อยู่ที่งานนี้นะฮะทักทายคุณผู้ชมจีวันทั่วประเทศ เอาทุกคนทั้งประเทศดูอยู่กล้องนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอด
จี เอ็ม เอ็ม วัน
โอเคเนี่ยคุณผู้ชมสุดยอด
มีอีก น้องปุ๊กก็มีอีก
ขอจับชินชินวุฒิมาหน่อย